คุณทรายครับ เงินเดือนคุณถึง30,000ไหมครับ
ทำไมหรอ
ถ้าไม่ถึง30,000ผมขอไม่คุยต่อนะครับ
ถ้าคุณเลือกที่จะคุยกับคนจากฐานะ งั้นไม่ต้องคุยกันดีกว่าค่ะ
ก็ไม่แปลกใจหรอกที่แกจะโดนเขาว่าแบบนั้นอะ
แล้วฉันผิดอะไรวะ แค่ถามไปตรงๆเอง
ไปถามเรื่องเงินเดือนกับผู้หญิงแบบนั้นมันก็เหมือนกับแกไปบังคับให้เขาหน้าสดอะมันเสียมารยาทเว้ย
เอ้า เดี๋ยวนี้เรื่องเงินอ่ะก็สำคัญกับชีวิตคู่นะเว้ย
มันก็ใช่แต่แกก็ไม่ควรไปถามเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เดทกันปะวะ
ใครมันจะไปรู้ล่ะ ผู้หญิงสมัยเนี้ยก็ไม่ธรรมดา ถ้าเจอคนดีนะก็ดีไป แต่ถ้าเจอคนไม่ดีแบบที่ฉันเคยเจอ ฉันก็ต้องมีสิทธิ์ระวังตัวเองไว้หน่อยเปล่าวะ แกดูดิ คนที่แล้วอ่ะก็เล่นซะฉันเกือบหมดตัวเลย เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา
มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าสมัยเนี่ยขับเคลื่อนไปด้วยเงินทั้งนั้นแต่ฉันว่ามันก็มีอีกหลายปัจจัยนะที่ทำให้ชีวิตคู่ไปรอดอะ
แล้วฉันควรทำไงวะ
แกควรเอาเวลาไปศึกษาดูใจกันก่อนว่าเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่าทัศนคติเขาเป็นยังไงแล้วจริงๆแล้วเรื่องที่แกควรจะถามอ่ะมันไม่ใช่เรื่องเงินเว้ย ควรรู้จักนิสัยใจคอกันก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องเงินกันปะวะ
เฮ้ย แมทกันแล้วเว้ย สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะ คุณชื่ออะไรเหรอครับ
สวัสดีค่ะ เราชื่อฟ้านะ
วันเสาร์นี้เราไปเดทกันไหมครับ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
กันใช่ไหมคะ
เออใช่ครับ
รอนานไหมคะ
ไม่นานครับ ฟ้าอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม ร้านนี้อร่อยนะ
อ๋อ อะไรก็ได้ค่ะ กันเลือกให้หน่อย
ใจเย็นๆให้กัน ไม่ต้องถาม ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เออแล้วฟ้าทำงานอะไรเหรอ
ขายของออนไลน์ค่ะ แล้วกันล่ะ
อ๋อผมทำงานเป็นสถาปนิกอะครับ
โห เก่งอะแล้วเขาทำอะไรบ้างหรอ
ก็ไม่เก่งขนาดนั้นหรอกแค่ออกแบบบ้าน
เก่งมากเลยต่างหากเล่าให้ฟังหน่อยนะ
ก็ประมาณว่า เราก็จะมาวาดโครงบ้านแล้วก็ให้ลูกค้าดูว่าเขาจะใช้วัสดุแบบไหน ก็ประมาณนั้นแหละ แต่จริงๆ ความฝันกันอะคืออยากออกแบบบ้านตัวเอง
แล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
การรอคนที่จะมาอยู่ด้วยก่อนอะ ก็อยากแต่งงานมีครอบครัวไง มันคงจะน่ารักดีนะถ้าเกิดว่าเราได้ออกแบบบ้านกับคนที่เรารัก
กันนี่น่ารักเนาะถ้าใครได้เป็นสามีนี่คงโชคดีมากๆแน่ เขินเหรอ
เปล่า
กันเป็นผู้ชายที่มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน หน้าที่การงานมั่นคงดี
แล้วงานฟ้าเป็นไงบ้างอะ
งานฟ้าก็เป็นแม่ค้าออนไลน์ทั่วไปนั่นแหละ เพิ่มความเป็นตัวเอง แล้วก็ entertain ให้ลูกค้าสนใจเยอะๆ แต่ว่าในอนาคตก็คงมีคนขายของไลฟ์สดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ฟ้าก็ต้องไปคิดแหละว่าจะทำยังไงให้อยู่ได้ เพราะของแบบเนี้ยมันดังแป๊บเดียวแล้วก็ไป
แล้ว ฟ้าได้คิดไว้บ้างหรือยังว่าถ้าเกิดปัญหานี้อะฟ้าจะทำยังไง
อืมก็ ขายของที่เราชอบแล้วก็ทำคอนเทนต์ที่เป็นกระแส แต่ว่าระบบหลังบ้านก็ต้องดีแบบควบคู่กันไปด้วย
ฟ้าดูเป็นผู้หญิงที่เก่งแล้วก็ฉลาดนะ แต่ติดอยู่เรื่องเดียวอะ งานดูไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่
กัน กัน กัน
ฮะ
เหม่อเลยเหรอ งานของฟ้ามันไม่ค่อยน่าสนใจใช่ไหมล่ะ
เปล่าน่าสนใจดีฟ้าเป็นผู้หญิงที่เก่งมากเลยนะ
ชมตามมารยาทใช่ไหมเนี่ย
ไม่การพูดจริง
ขอบคุณนะ กินกันเถอะอาหารเย็นหมดแล้ว
ๆคิดเงินด้วยครับ
ทั้งหมด400ค่ะ
นี่ค่ะไม่ต้องทอนนะคะ
เออไม่เป็นไรครับเอาที่พี่ดีกว่า
ไม่เอากันเลี้ยงฟ้าเยอะแล้วให้ฟ้าเลี้ยงคืนบ้างนะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะฟ้า คนเนี้ยน่ารักมากเลยว่ะพึ่งพากันได้แถมไม่เอาเปรียบฉันด้วย
ดีแล้วจะได้ไม่ต้องไปมองเรื่องเงินเดือนมากเกินไป
แต่ฉันว่าฟ้าก็ยังดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ว่ะฉันยังกังวลเรื่องเนี้ย แกว่าฉันเลิกคุยดีป่ะ
ฮะ นี่แกพูดถึงฟ้าเหรอ
ใช่ ทำไมวะ
โหอิจฉาว่ะตัวจริงฟ้านี่โคตรน่ารักเลยแถมเรียนเก่งด้วย
แกรู้จักเขาด้วยเหรอ
อืมรู้ดิเดือนนึงเขาขายของได้เป็นล้านเลยนะเว้ย
เป็นล้านเลยเหรอ
เออดิวะเขาไม่ได้แค่ไลฟ์สดขายเสื้อผ้าอย่างเดียวนะเว้ยเขาทำแบรนด์เครื่องสำอางเองอีกด้วย
กัน
ฟ้า มาทำอะไรอ่ะ
ฟ้าได้ยินหมดทุกอย่างแล้วนะ
คือการขอโทษ
ฟ้าว่าเราเลิกคุยกันดีกว่า ถ้ากันคิดว่าฟ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรนะ ยินดีที่ได้รู้จัก
คือการขอโทษการไม่ได้หมายความแบบนั้นนะ
ช่วยเคารพการตัดสินใจของฟ้าด้วยนะ
กัน ไม่เป็นไรเว้ยเรื่องใหม่เพื่อน
ใจเย็นๆก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวขายเสื้อผ้าเสร็จแล้วฟ้าจะขายเครื่องสำอางของแบรนด์ฟ้าต่อ มาต่อกันเลย อุ้ยขอบคุณค่ะคุณนิวที่เข้ามาเป็นของขวัญให้ฟ้านะคะ อุ้ยขอบคุณ คุณกันด้วยนะคะ
โอ้โหกดให้ไปตั้งเยอะพูดมาแค่นี้เองเหรอ มีแฟนหรือมีคนคุยบ้างไหมครับ
มีแฟนหรือว่าคนคุยแล้วหรือยังครับ ฟ้าก็แค่แม่ค้าธรรมดาค่ะ คงไม่มีใครสนใจหรอก ตัวต่อไปนะคะ
ขอจีบได้ไหมครับ หืม มันจะมากเกินไปแล้วนะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเจอกันรอบหน้า รับรองว่าเสื้อผ้าสวยแน่นอน บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนสิฟ้าคุยกันก่อนได้ไหม
เรายังมีอะไรที่ต้องคุยกันอีกเหรอ
การขอโทษนะที่พูดไปแบบนั้นน่ะ คือการยอมรับนะว่าก่อนหน้านี้การคิดแบบนั้นจริงๆ การคิดว่าเรื่องเงินคือเรื่องหลักของการคบกันน่ะ แต่ตอนที่อยู่กับฟ้ากันมีความสุขมากเลยนะ มีความสุขจนทำให้กันลืมเรื่องเงินไปเลยอ่ะ ให้โอกาสกันอีกครั้งได้ไหม
ก็ได้
จริงเหรอฟ้า ขอบคุณนะ ฟ้าครับกันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเหรอ กินข้าวเร็ว ฟ้าเตรียมกับข้าวไว้แล้ว
โอ้น่ารักจังเลยแฟนใครเนี่ย
ก็แฟนกันไง เออ ฟ้าไปเห็นไอเดียออกแบบบ้านของญี่ปุ่นมา สวยมากเลยนะ เดี๋ยวกันลองดูดิ
อืมสวยจริงด้วย
อยากได้แบบนี้เลยอะ
ได้ดิเดี๋ยวกันออกแบบให้แต่ว่าต้องรอแต่งงานกันก่อนนะ
บ้า ถ้าลูกค้าอยากดูตัวไหนบอกได้เลยนะคะ เดรสลายลายริมสุดเหรอ
ตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เนาะ ตัวเนี้ยข้างนอกขายอยู่ประมาณ 499 ฟ้าจัดโปร 399 ส่งฟรีไปเลย ผ้าสวยมากเนื้อผ้าสวยมากนะทุกคนดู น่าอิจฉาแฟนพี่ฟ้ามาช่วยทุกวันเลย อยากได้แฟนแบบนี้บ้างจัง ใจเย็นๆนะคะทุกคน จริงๆแล้วฟ้ากับแฟนเนี่ยกว่าจะรักกันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากหรอกครับคนเราเป็นแฟนกันแล้วอ่ะยังไงก็ต้องคอย support ดูแลกัน
รับไหมคะตัวนี้ สวยมากเลยนะ